วายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
สนับสนุนความฮาโดย Tros Black Coat โค้ดเท่เสน่ห์เกินเรื่อง ไทยวัสดุศูนย์รวมสินค้าบ้านของคนไทย บ้านฮาจัดสรรตอนตามหาหัวใจ
ไอ้แจ็คมาเร็ว
ฮะ
ไอ้ไทยมา หลังนี้เพื่อน เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
เช็คดีแล้วใช่ไหม
นี่แหละ
เหรอ
อะไรอ่ะเอ้า คนัดเส้นได้มา หลังนี้แน่เหรอพี่ก็เขาบอกบ้านที่มีรั้ว
เฮ้ย
โอ้โหไอ้หนูนี่เดินมา100 กว่าหลังมีรั้วทุกหลัง
เฮ้ยว่าแต่ว่าเรามาทำไมวะ
นัดเด็กเพื่อน
ชื่ออะไร
ชื่อเส้นได้ หน้าตาน่ารักมากหมวยหมวยตัวสูงสูง
ใช่
สเปคกูเลยไทย
ปีนไปเลยชั่วโมงเนี่ย
เข้าเฮ้ยเข้ามาเลยดีกว่าไอ้แจ็คปีน
เป็นรายการเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นรายการ
พี่พูดช้าๆได้ไหมครับพูดช้าๆพูดช้าๆด้วยพี่
เป็นรายการ
พูดช้าๆ
จะช้า
พอดีว่าพวกผม3 คนมาหาผู้หญิงครับ
แน่นะ
แน่สิ
แน่สิ
ดูนะ
ไม่ยั่วสิ
จะมีไป
เชิญเถอะ
เชิญ
กลับบ้าน
อ้าว
พี่ไม่ไปนะครับ
ไม่ไปบ้านผม
อ่ะเฮ้ยนี่บ้านพี่
เดี๋ยว ถ้าบ้านพี่จริงพี่เข้าไปดูดิพี่เข้าไปโอเคมาพี่คุยกับผมเลย
เอาไปไหนเข้าไปไหน
พี่คุยกับผมมา
ไปเลยพี่บ้านพี่ไม่เหรอ
มึงเข้ามาในบ้านกูได้ยังไงเนี่ยฮะ
ไป
ไม่ไป
มีอะไรนะพี่ยาม
มาหาอะไรเนี่ยบ้านผมนี่
เอา
อยู่บ้านเนี่ยคุณคุมอยู่แล้วผมรู้ดีแต่บ้านหลังเนี่ยห้องเนี่ยคือบ้านผม
ไม่ใช่
สรุปบ้านใครครับ
บ้านผม
ออกมาครับออกมาครับ
ไปเลย
ครับ
ผมไปเลย
ออสจ๋า ออสบอกว่าไปตามเขาเฉยๆแล้ว
ไม่ได้บ้านผม
บ้านเขาเอามาสิเอา
คุณมาถามนี่บ้านใคร บ้านใครครับบ้านใคร
บีบ
บ้านใคร
มีคนมาหาพูดดิมีคนมาหา
มาหา
ลอง
โอเคนะ
พี่เป๋าลองออกมาก่อน
นะอย่างนี้นะออสออกเลยนะ
ลองนะ
ในเรื่องเนี่ยคือเป็นบ้านผมนะ
โอเค
พี่เป๋ารอดูนะ ตกลงมันบ้านอ๋อจริงปะวะเนี่ย
ไม่รู้บ้านใครเล่นได้อะเพื่อน
เสียงเอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ยฮะเอ้าเข้ามาในบ้านผมได้ยังไงเนี่ยฮะรปภคุณเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
เอามาหาผมเอามาหาผม
คุณมาหาผมใช่ไหม
ใช่
อันนี้บ้านใคร
ไปเทียบไง
โอเคเชิญเลยครับคุณรปภ
อ่ะกลับบ้าน
เนี่ยเล่นตลอดรปภคนเนี้ย
พี่ครับผมมาหาผู้หญิงครับพี่ชื่อเส้นได้ครับ
เส้นได้ไม่มีบ้านนี้ไม่มีคนชื่อเส้นได้
มีดิพี่ก็เขาบอกว่ารั้วสีขาวครับ
ไม่มีไง
มีเขาคุยกับผมอะ
อันนี้คือบ้านผมผมรู้สิว่าใครอยู่ในบ้านมั่งชื่ออะไร
เส้นได้ครับ
ไม่มีชื่อนี้ในบ้านผมครับอย่าให้ผมแจ้งตำรวจนะ
ผมไม่ออกพี่
ไป
ผมต้องเจอเส้นได้ได้
ก็มันไม่มีคนชื่อเส้นได้ไงอันนี้บ้านใคร
ไปไม่เทียบไง
เนี่ยรปภก็บอกอยู่ว่าบ้านผมคุณออกไปเลย
เสียงดังอะไรกันครับพี่ไป
คุณพ่อ พ่อเสียงอะไรเนี่ย
เสียงดังอะไรกันนะ
ก็ไอ้สามตัวดิมันมาก่อกวนบ้านเราเนี่ยฮะไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมไป
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่นะ
ทำไมเธอทำแบบนี้
ขอโทษ
ในเธอบอกฉันว่าเธอไม่มีใครไง
ฉันพูดตอนไหน
ไม่ใช่แล้วพ่อไม่ใช่แล้วพ่อไม่ใช่แล้วพ่อหนูเส้นได้หนูรักเขา
หนูชื่ออะไรนะ
หนูเส้นได้ไงครับพ่อ
ไม่ไงไป
หนูเอง
เป็นอะไรกับมัน
เป็นไงพ่อหนูรักเขามาก
ไปเถอะที่รัก
ไปนะพ่อหนูต้องไปกับเขาแล้ว
ไปดีกว่า
ไปแล้วพ่อรักเขา
คุณพ่อครับใจเย็นก่อนนะครับ
ไม่ใช่หนูเหรอเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ใช่เหรอดิ
แล้วหนูจะอยู่กับใครล่ะ ชีวิตหนู ทำไมชีวิตเราเป็นแบบนี้ สุดท้ายเราต้องส่งเศร้าให้เขาเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
พ่อขา
ที่เราคุยกันไม่ได้จบแบบนี้นี่
ไอออสกูซ้อมมาอีกอย่างหนึ่งหนู
อยู่ๆยามก็เศร้าซะงั้นน่ะเอาเป็นว่าให้น้องออสไปพักทำใจก่อนแล้วกลับมาสนุกกันต่อค่ะ
วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว วายตายแล้วครับตายแล้ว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 